ช่วงเก๋าอินเทรนด์
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในช่วงนี้ค่ะเกิดวิกฤตการณ์นะคะที่ส่งผลกระทบไปยังทั่วโลกนะคะนั่นคือโคโรนาไวรัสหรือ COVID-19 นั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะเราทุกคนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีการดูแลคนในครอบครัวกันอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยค่ะที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุในช่วง COVID-19 นี้นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะฟ้าก็อยู่กับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะทำไมเราจะต้องมีการใส่ใจแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุมากเป็นพิเศษนะคะ
เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าจริงๆผู้สูงวัยเนี่ยตามธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยก็มีความเสื่อมถอยถูกไหมครับตามร่างกายในแง่ของการนะครับเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาต่างๆนะครับของร่างกายไม่ว่าจะเป็นอวัยวะต่างๆ สมองเส้นประสาทสัมผัสต่างๆนะครับรวมไปถึงหัวใจนะครับปอดการย่อยอาหารนะครับหรือถึงข้อต่อต่างๆ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงร่างกายที่สำคัญ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจด้วย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีการเปลี่ยนแปลง ของทั่วโลกอย่างที่ได้เรียนไปว่ามีการเปลี่ยนแปลงการติดเชื้อนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คุกคามนะครับหรือเป็นภัยต่อสุขภาพซึ่งผู้สูงวัยเนี่ยก็มีความเปราะบางอยู่แล้วนะครับบางคนเนี่ยก็มีทั้งโรคประจำตัว1โรค2โรคนะครับบางคนมีมากกว่านั้นมีแบบที่ไม่เคยทราบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วรวมถึงเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีความเปราะบางนะครับกลุ่มที่มีภาวะนอนติดเตียง
ค่ะ อืม
ภาวะสมองเสื่อมนะครับหรือว่าเป็นภาวะมะเร็งเนี่ยซึ่งบางทีได้รับการดูแลรักษาเนี่ยก็มีความเปราะบางทางด้านสุขภาพมากขึ้นไปอีกนะครับก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจกับการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าท่านมีอาการการติดเชื้อ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสตัวใหม่นี้นะครับหรือว่าการติดเชื้อโดยทั่วๆไปเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีการแสดงได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าผู้สูงวัยต้องมองว่าผู้สูงวัยเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผู้ใหญ่แต่ว่ามีผมขาวเท่านั้นแต่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภายในเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงการแสดงออกของอาการต่างๆเนี่ยอาจจะมีความเพี้ยนไปนะครับหรือว่าไม่ตรงไปตรงมาเหมือนกับตอนสมัยเรายังเด็กๆหรือว่าหนุ่มๆสาวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เช่นสมมติว่าเราไม่สบายเราเป็นไข้หวัดเนี่ยเราอาจจะมีอาการแสดงเช่นอะไรครับตัวร้อนถูกไหมครับหรือว่ามีอาการที่เป็นไข้หวัดใหญ่ก็มีอาการไอที่ค่อนข้างเยอะเสมหะที่ค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แต่ผู้สูงวัยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตได้เนี่ยอาจจะมีอาการที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับเช่นอาจจะแค่ตัวรุมๆไปวัดไข้เนี่ยก็จะไม่ขึ้นถึงกับไข้สูงอะไรที่อาการตรงไปตรงมาอย่างที่วัยหนุ่มๆสาวๆเจอนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแค่เหนื่อยๆนะครับหรือว่าหายใจเนี่ยไม่ค่อยอิ่มทั้งๆเนี่ยอาจจะมีภาวะปอดติดเชื้อแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับเป็นต้นบางทีเราอาจจะต้องใส่ใจถึงรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยที่มีอายุมากๆนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวที่หลากหลายหลายอย่างนะครับเช่นมีทั้งเบาหวานที่คุมได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โรคสมองที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นหน้าที่หนึ่งของคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับจริงๆอาจจะเป็นคนในครอบครัวถ้าเกิดว่าท่านเห็นกันมานานเนี่ยอาจจะพอสามารถที่จะบอกความเปลี่ยนแปลงเนี่ยได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะครับแต่ว่าตรงนี้เองอาจจะไม่ได้จำกัดเฉพาะคนในครอบครัวแต่อาจจะเป็นผู้ดูแลนะครับอาจจะเป็นคนที่เราจ้างมาเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ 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 อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้สังเกตนะครับบางทีเนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีความสำคัญแล้วนะครับเช่นปากแห้งนะครับอาจจะบอกได้ว่าคนไข้เสียน้ำผิดปกติจากการที่เรามีไข้หรือว่าไม่สบายไหมหายใจเร็วไหมนะครับบางคนในปัสสาวะเริ่มขุ่นๆนะครับบางคนปัสสาวะอาจจะเหมือนเดิมแหละแต่เริ่มขุ่นขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับกลิ่นฉุนขึ้น
อืม
นะครับหรือว่าพอเราเปิดผ้าอ้อมดูเนี่ยมันมีตะกอนมันมี
ค่ะ
อาจจะมีถ่ายท้องเสียนะครับหรือว่ากินรับอาหารสมมุติว่าให้อาหารทางสายยางนะครับคนไข้อาจจะบอกเราไม่ได้แต่ว่า
อืม ค่ะ
เริ่มท้องอืดๆนะครับรับอาหารไม่ได้จะคล้ายๆเด็กเลยนะครับเวลาเด็กป่วยไม่สบายเนี่ยก็ระบบการย่อยอาหารก็จะเสียไปร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้เรามักจะเอ๊ะนะครับหรือว่าเราสงสัยแล้วว่าผู้สูงวัยที่เราดูแลเนี่ยมีความผิดปกติหรือเปล่าอาจจะถ้าบางทีแล้วเนี่ยสังเกตสักประมาณ4ชั่วโมง6ชั่วโมงไม่ดีขึ้นอาการเริ่มแย่ลงเช่น
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
จากเดิมก็ยังพอรู้สึกตัวบ้างนะครับเริ่มไม่สบายแล้วเริ่ม
อืม ค่ะ
ซึมลงอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ต้องรีบพาไปหาหมอนะครับไม่จริงๆอาจจะไม่ได้เฉพาะช่วงในโควิด -19 นะแต่หมอมองว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อทั่วๆไปใดๆก็ตามนะครับเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียการติดเชื้อไวรัสตัวอื่นๆนะครับรวมถึงตอนนี้โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 มันเข้ามาถูกไหมครับในปี
อืม
2 ปีนี้แต่อนาคตเองเนี่ยการดูแลโรคที่อาจจะอุบัติใหม่นะครับอันนี้มีความสำคัญที่เราจะต้องเฝ้าสังเกตอาการเรื่องการติดเชื้อต่างๆที่อาจจะต้องมีความ
ค่ะ ค่ะ
เก่งและชำนาญนิดนึง
อย่างคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะต้องเป็นวัยทำงานแน่นอนก็คือมีการไปทำงานด้านนอกแล้วก็กลับเข้ามาด้านในใช่ไหมคะกลับเข้ามาในบ้านทีนี้เนี่ยจะต้องมีการดูแลร่างกายยังไงบ้างเพื่อที่จะไม่ให้ความเสี่ยงจากการติดเชื้อเนี่ยมาแพร่สู่ผู้สูงอายุ
ครับ ครับ ครับใช่ อ่า ครับอย่างน้อยเองเนี่ยก็มีการป้องกันเนี่ยดีคงดีกว่าอยู่แล้วนะครับป้องกันในแง่ของว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีการระบาดรอบ2หรือว่าในอนาคตมันมีโรคตัวใหม่ๆเข้ามานะครับการที่เราติดตามข่าวสารสำคัญมากนะครับว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วเราเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องไปสัมผัสไปพบเจอหรือเปล่านะครับสองคือการใส่หน้ากากตอนนี้หมอว่าคงเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
new normal ไปแล้วแหละนะครับตอนนี้เราก็เริ่มคุ้นชินแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราเองป้องกันไม่ให้เชื้อใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสก็ตามเนี่ยมันทำให้เข้าสู่ร่างกายของเราซึ่งจะไม่สบายนะครับการล้างมือบ่อยๆนะครับหรือว่าการที่เรานะครับหลีกเลี่ยงการ
ค่ะ อืม
ไปในที่ที่มันชุมชนเยอะๆจนมากจนเกินไปก็เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะไปสัมผัสมาได้นะครับแต่ว่าตอนกลับมาบ้านปุ๊บเนี่ยอาจจะมีความสำคัญเช่นอาการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเปลี่ยนรองเท้าภายนอกภายในนะครับรวมไปถึงการป้องกันผู้สูงวัยเองเนี่ยครับอย่างที่หมอได้เรียนไปเรื่องภาวะน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะต้องทานดื่มให้เพียงพอผู้สูงวัยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดร่างกายเราขาดน้ำมากจนเกินไปหรือผู้สูงวัยขาดน้ำเนี่ยก็นำมาซึ่ง ภาวะความไม่สบายภูมิคุ้มกันที่ตกลงนะครับรวมไปถึงการที่เราจะต้องดูแลเรื่องภาวะโภชนาการเรื่องความสะอาดเพื่อเตรียมให้สุขภาพของผู้สูงวัยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะครับการฉีดวัคซีนปอดบวมสำหรับคนไข้หรือว่าผู้สูงวัยที่มีปัจจัยเสี่ยงและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุถึงเกณฑ์นะครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้ค่ะในช่วงนี้ค่ะผู้สูงอายุจะต้องมีการเก็บตัวอยู่ที่บ้านด้วยไหมคะ
ครับ จริงๆถ้าเกิดว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างดีตามตัวเลขต่างๆที่ภาครัฐได้ให้มานะครับจริงๆท่านอาจจะไม่ถึงก็ต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านท่านสามารถที่จะใช้กิจกรรมนะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้แต่ว่าโอเคก็ต้องขอให้ย้ำในแง่ของการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยหมอคิดว่าสำคัญนะครับอาจจะต้องไปพบคุณหมอแหละว่าตัวท่านเองมีความเสี่ยงเหมาะสมที่จะต้องฉีดวัคซีนหรือยังนะครับอย่างที่เมื่อกี้หมอได้ไล่เรียงไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงการที่นะครับอาจจะต้องดูแลสุขภาพกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับดื่มน้ำให้เพียงพอ
ค่ะ
ฟังเหมือนง่ายนะแต่ความจริงเนี่ยต้องโฟกัสแล้วก็ต้องที่จะต้องตระหนักบอกตัวเองบ่อยๆว่าการทานผักทานผลไม้ให้วิตามินเกลือแร่ให้เพียงพอเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับการทานน้ำดื่มน้ำให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
6-8 แก้วต่อวันเพื่อไม่ให้ร่างกายเราขาดน้ำนะครับอย่างที่หมอได้คุยไปเนี่ยว่าถ้าเกิดขาดน้ำเนี่ยทำให้
ค่ะ ค่ะ
พวกเยื่อบุผิวต่างๆก็จะไม่ค่อยดีทำให้เราติดเชื้อง่ายนะครับอันนี้เป็นต้นที่หมออยากให้ย้ำให้ถึงความสำคัญ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนี้ค่ะคุณหมอคะผู้สูงอายุเนี่ย ที่ผ่านในช่วงโควิด -19 นี้ไปแล้วเนี่ยค่ะท่านจะต้องมีการปรับตัวดูแลตัวเองยังไงกันต่อไปในอนาคตบ้างคะ
ครับ จริงๆก็คงจะตามหลักการจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับก็คือ1ทำร่างกายให้สดใสนะครับจิตใจให้สมบูรณ์
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่เครียดเพิ่มพูนสุขให้ตัวเองให้ได้ภายในทุกๆวันนะครับเพราะว่าการที่ท่านดูแลร่างกายให้ดีเนี่ยมาดีจากภายในอยู่แล้วภูมิคุ้มกันดีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เยื่อบุต่างๆท่านแข็งแรงนะครับรวมถึงว่าท่านสมส่วนไม่อ้วนจนเกินไปเนี่ยอันนี้ป้องกันโรคได้ชะงักแล้วนะครับหรือว่ามีประสิทธิภาพแล้วจิตใจอย่าเครียดไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดท่านเครียดเนี่ยฮอร์โมนความเครียดมันจะหลั่งมาตลอดเวลานะครับทั้งยามหลับยามตื่นหรือฮอร์โมนเครียดที่มันมากเกินไปเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อภูมิคุ้มกันนะครับและที่3คือด้านเกี่ยวกับการที่ดูแลตัวเองให้มีความสุขเนี่ยนะครับก็เพราะว่าช่วงที่เรามีการติดเชื้อมีความเครียดไม่ใช่เฉพาะในบ้านนะครับมันทั้งสังคมเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านรักษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้ได้เนี่ยก็ทำให้เวลาท่านกลับมาท่านมีความเครียดเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่หมอบอกไปท่านต้องหาคนระบายเนี่ยก็ทำให้ทุกคนในสังคมทุกคนในครอบครัวก็ยังไปรอดนะครับแล้วก็ท่านเองก็สามารถที่จะดูแลทุกอย่างให้
ค่ะ อืม
balance ในทุกๆวันได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุในช่วงโควิด -19 นี้ค่ะ
จริงๆเนี่ยผู้สูงวัยที่ หมอคิดว่ามีความสำคัญก็คือการดูแลเรื่องสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับในแง่ของความเจ็บป่วยหรือว่าการที่มีความเสี่ยงที่ไม่สบายเนี่ยก็อยากให้ท่านอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยอย่างเมื่อกี้อย่างที่หมอเรียนตอนต้นแหละว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเนี่ย ก็อยากให้ท่านเนี่ยได้ take action นะครับหรือว่าคิดว่าเป็น สิ่งที่มันอาจจะมีความรุนแรงไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราได้จัดการตั้งแต่เนิ่นๆ
ค่ะ
แม้ว่าอาจจะเล็กน้อยนะครับ เราก็รวมถึงอาจจะเป็นการติดเชื้อหรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันเข้ามาในช่วงโควิด -19 นี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ตระหนักนะครับรวมถึงว่าอาจจะได้ทำการรักษาตรวจประเมินให้อย่างรวดเร็วเนี่ยหมอคิดว่ามันช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราคิดกลับกันเราไปปล่อยให้สถานการณ์คิดว่าไม่น่ามีอะไรเราปล่อยไว้ให้มันลุกลามมากเกินไปเนี่ยก็ทำให้เกิดผลเสียต่อผู้สูงวัยโดยตรงซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หมออยากที่จะย้ำแล้วก็ฝากทางบ้านไว้
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณหมอมากๆเลยนะคะนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์ซอรี่โฮมมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ